สวัสดีทุกท่านนะครับผม ผมก็ไปติดเกมจีนมาพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเกมนี้นะครับ ซึ่งผมจะมาสอน และทุกๆท่านนะครับในการลง mod ภาษาไทยนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ อาจจะมีมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ แน่นอนว่าเรายินดีที่จะแนะนำกันอยู่แล้วนะครับ อะไรที่พอช่วยได้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราควรที่จะ รู้ว่าเราสามารถโหลดได้ที่ไหน อ่ะ ไปเร็วๆเลยเนาะ นี่ครับ สมมุติบางคนนะครับ กดเข้าลิงก์มา อ่ะ อย่าง อย่างเช่นผมอยู่ในกลุ่มนะครับ ผมอยู่ในกลุ่ม ผมกดเข้าไปตรงนี้ได้เลย หรืออาจจะกดผ่านลิงก์จากที่ใดสักที่นะครับ สำหรับบางคนเนาะ ก็เขาจะมีวิธีติดตั้งแบบบอกเป็นรูปเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่เป็นรูปภาพเลยนะครับ เข้ามาก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด โอเคครับ เมื่อกี้เน็ตผมมีปัญหานิดหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะโหลดก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยปิดแอนตี้ไวรัสซะก่อนนะครับ สำหรับบางคนเนาะที่มีแอนตี้ไวรัสเนี่ยปิดไปเลยนะครับ อ่า บางคนอาจจะมีตัวอื่นนะครับที่ ไม่เหมือนกันนะครับ ที่ไม่ใช่ตัว original ของตัว Windows หรืออาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ ก็ไป search วิธีปิดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนดาวน์โหลดนะครับ สมมุติกดดาวน์โหลดนะครับ อ่า ตอนนี้เน็ตผมมันไม่ดีนะครับ กดดาวน์โหลด ผมก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ซึ่งไฟล์ตัวนี้ก็คือไฟล์ mod นั่นเอง ซึ่งเราจะทำการ แตกไฟล์นะครับผม อ่า หลังจากแตกไฟล์ปั๊บ เราจะได้มาแบบนี้นะครับ เขาก็จะยังมีให้อ่านอยู่นะครับว่าเอ่อวิธีการลงของเขาไปยังไง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปที่ตัวเกมของเรานะครับ สำหรับคนที่เป็น Steam นะครับ ก็ง่ายเลยนะครับ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ เปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับ ก็จะมาอยู่หน้านี้ ก็ทำการลากทั้งหมดเนี่ยลงไปนะครับ ลากลงไปเลยนะครับ หลังจากที่ลากลงไปแล้วเนี่ย อ่า เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยเข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ บี พี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ plugin จากนั้นก็ เข้าไปตัวนี้นะครับ นี่ก็จะอยู่ ตรงนี้อีก แล้วก็มาที่ translation นะครับ มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้คุณกด อัปเดตนะครับ อ่า แล้วก็รอนะครับ จนกว่าจะเสร็จ ก็ของผมมันอัปเดตปิดไปแล้วนะครับ อัปเดตเสร็จแล้วเนาะ เมื่อกี้มันคือการอัปเดตคำแปลที่ทางผู้แปลทั้งหลายเขาแปลไว้ แล้วก็มันจะอัปเดตนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าให้อัปเดต อ่า ทุกๆหนึ่งอาทิตย์หรือว่าอะไรนี่แหละครับ ให้เข้าไปอ่านใน ตัวของ mod ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมเข้าเกมมาแล้ว ตัวเกมก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลง mod ภาษาไทยนะครับ คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผู้เล่นมักจะ ลืมปิดแอนตี้ไวรัสนะครับในการโหลด ไฟล์พวกนี้นะครับ จริง ๆ เนี่ยอาอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ คุณไม่สามารถลงได้ก็มันก็แล้วแต่ว่าเครื่องคุณอาจจะมีปัญหาเฉพาะตัวนะครับ ก็ต้องค้นหากันเอาเอง แต่ส่วนมากก็ถ้าเกิดว่าทำตามนี้ก็จะไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม